มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม แซ่บมาก ขออนุญาตโรยพริกอีกเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยจวดเนาะ มามาค่ะ ขออนุญาตคนเด้อค่ะเด้อ จริงๆก็ปรุงไปแล้วค่ะ แต่ว่า มันบ่ค่อยเผ็ดปานใด มามาค่ะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะ คิดอยากพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม อืม แซ่บมาก ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า กุ้งสุกกุ้งสะดุ้งเด้อค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสะดุ้ง อืม สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับแม่โรสพาแซ่บต่อ อืม กุ้ง <laughs> ใส่เบิดหัวเลยเด้อพี่น้อง เพราะมัน อืม อืม แซ่บ ขาดแคบหมู